สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง muwanloveseries กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอนหมูจะพามาแนะนำซีรีส์ฟินๆจากคู่จิ้นสู่คู่จริงเรื่องสยบรักจอมเสเพลนะคะ เป็นซีรีส์แนวประวัติศาสตร์โรแมนติกจำนวน สี่สิบ ตอนของผู้แต่งโม่ซูไปนะคะกำกับโดยอินเทาผู้กำกับเดียวกันกับซีรีส์เรื่องปลดผนึกหัวใจหวนรักเทียบท้าปัตภีเป็นต้นค่ะนำแสดงโดยไป๋จิ้งถิงรับบทกู้จิ๋วซือชายหนุ่มจอมเสเพลลูกชายคนเดียวของตระกูลกู้ข้าบดีที่มั่งคั่งในเมืองหยางโจวประกบคู่กับซ่งอี้รับบทหลิวอี้หรูหญิงสาวผู้หวังบรรลุเป้าหมายของการใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและปลอดภัย LiuXueYi รับบทลั่วจือซางจางห้าวเหวยรับบทเย่ซืออันบอกเล่าเรื่องราวของหลิวอี้หรูคุณหนูลูกสาวครอบครัวพ่อค้าที่มีฐานะพอมีอันจะกินนางเอกเนี่ยไม่ได้รับความรักใคร่โปรดปรานจากบิดาเท่าไหร่นักแม่ของนางเอกนั้นก็ป่วยกระเสาะกระแสะมานานทั้งยังมีแม่เลี้ยงที่ใจร้ายพ่อของนางเอกเนี่ยยังยกอนุภรรยาขึ้นให้เหนือกว่าภรรยาเอกแม่ของเธอซะอีกนางเอกเนี่ยมีความหวังเดียวในชีวิตก็คือการหาสามีที่ดีและแต่งงานออกไปกับครอบครัวที่ดีๆนะคะดังนั้นนางเอกจึงอยู่อย่างเจียมเนื้อเจียมตัวทำตัวเชื่อฟังและเฝ้าฝึกฝนตัวเองอย่างหนักเพื่อที่จะเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบที่ใครๆก็ต้องการเป็นภรรยาและลูกสะใภ้นะคะสุดท้ายโชคไม่เข้าข้างทำให้นางเอกต้องแต่งกับจอมเสเพลกู้จิ๋วซือพระเอกที่วันๆเอาแต่เที่ยวเตร่สัมมเลเทเมาเข้าบ่อนเก่งสุดก็คือการหาเรื่องใช้เงินนะคะเมื่อนางเอกเนี่ยแต่งเข้าบ้านพระเอกยังเข้าใจผิดตอนแรกคิดว่าทำเพราะเงินตอนสองเข้าใจว่าเพราะชอบตัวเองหลงตัวเองไปอีพระเอกของเราถึงตอนเนี้ยนางเอกควรทำยังไงต่อดีคนอย่างนางเอกนางไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับโชคชะตานะคะในที่สุดนางเอกก็น้อมยอมรับชะตากรรมของเธอเองเมื่อไม่สามารถพึ่งพาผู้อื่นเพื่อความอยู่รอดเธอจึงลุกขึ้นเรียนรู้กิจการครอบครัวกับแม่สามีนะคะเธอได้รับตำแหน่งให้ดูแลกิจการในครอบครัวเธอยังฝึกฝนสามีนะคะนางเอกเนี่ยเธอสามารถยืนหยัดต่อสู้กับพระเอกและเปลี่ยนเขาให้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดจากเพลย์บอยขี้เมาเข้าบ่อนให้กลายเป็นผู้ชายที่กล้าหาญซื่อสัตย์และชอบธรรมนางเอกจะทำสำเร็จหรือไม่แล้วพระเอกนางเอกจะรักกันได้ยังไงกันนะต้องไปติดตามกันนะคะคาดว่าน่าจะออกอากาศในปีนี้นั่นเองนะคะหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนหมูทำคลิปดีๆกันออกมาอีกนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง muwanloveseries หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า